หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกสโมสร2บริษัท NSG Generator กรุงเทพภูเก็ตจำกัด หมดเวลาการแข่งขัน ภูเก็ต เอฟซี
ก็ พี่น้องชาวโคราชพี่น้องแฟนคลับ swatcat นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาที่ภูเก็ตนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบผลการแข่งขันนะครับว่าวันนี้โคราชเราเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะได้3แต้ม เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้กับพี่น้องแฟนคลับ swatcat พี่น้องชาวโคราช แต่ว่าเราก็ได้แค่เสมอนะครับได้แต้มกลับบ้านวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าภูเก็ตเขาเตรียมทีมมาดีแล้วก็เขามีความมุ่งมั่นที่เขาจะพยายามที่จะเอาชนะเราให้ได้เสียดายครับผมก็เสียดายแทนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่แพ้ก็ถือว่าต้องกลับไปที่บ้านของเรานะครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด วันนี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้3แต้มได้ไปเพียงแต้มเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ